ตำแหน่งนิดนึง อ่ะไม่ได้ ไอ้ลบระเบิด เออได้อยู่อะไรเอ่ยระเบิดไม่ได้นะ อันนี้อะไร ระเบิดนู่นจะระเบิดไม่ได้จ้า ไกลเกินไม่ได้นะอันหนึ่ง
โอ้
อ่ะไม่เข้าเลย
อะไรเนี่ย
ถอยหลังนะหลังเส้นหลังเส้นหลังเส้นนะ เออ อ่าไม่ได้ซ้อนนะ ซ้อนกันเอาใหม่ อ่าซ้อนกันครับอดจ้าไป อ่าได้อยู่อะไรเต็มเต็มเลย หมดจ้ะไม่ได้จ้ะอันหนึ่ง อ่ะอันนั้นคือ อ่าไม่ได้นะ
อืม
อันนี้คือ ระเบิดไม่ได้นะ
เออ
ระเบิดไม่ได้นะครับไประเบิดไม่เยอะหรอกแค่วางตำแหน่งดี อะไรอ่ะ อ่ะแค่นึงไปโยน
อืม
อ๋ออันนี้อีกครั้งหนึ่ง อันเดียว เอออ่าได้ระเบิดไป ไปนู่นไปนู่น โยน ไม่ได้ ไม่ได้ ต่อไปแถวต่อไปยืน อ่ะเปลี่ยนตำแหน่ง
อืม